แต่กกอกมาก็ให้กกอกเขา
อืม เพราะว่า
ทำ
เราก็เปลี่ยนแม่ครัว
ป่น ป้าไทยบ้านซื้อปลาทูมาให้เขาสองเข่งเขาคุยป่น
<laughs> ค่ะ
เขาป่น
สุเทพ สุเทพก็มากินตอนเช้าก็ไม่มากินบางทีก็สาย
ผมมากินผมมากินอยู่เรื่อยนะ
มากินอยู่เรื่อยแต่
ไม่เห็นผมอ่ะ
ไม่เห็นแล้วกินน้อยเดียวก็ไปแล้วยังไม่ทันตั้งกล้องเลยไปแล้ว
ผมรถผมรถพุงมุมรถเยอะแล้วนะ
ใช่โอ้ยรถไปทำไม
เออ
มันก็ดูดีอยู่
รถอยู่เนาะอ้วน
ข้าวต้มข้าวต้มมัดมีแล้วเด้อ
ฮะ
ข้าวต้มมัด
ต้มมัด
อืม
อยู่ในร้านเนี่ย
นี่แหละนี่เอามาแล้วนี่ของป้าไทยบ้านนี่ อ้าว
รอตังค์กัน
กินนี้ก็อิ่มแล้ว นี่ให้กินข้าวต้มมัดแล้วโอ้ยไม่อยากกิน
ไปดูครัวกลางดีกว่า
โคกลางก็มี
ไปที่มาโชว์ครัวกลาง
มากินข้าวแต่เช้า
ไปในพิธี
สองโมง
เป็นสุเทพ
สุเทพมากินข้าวที่ครัวกลางแล้วนะคะ เอฟ ซี ไปหากินเด้อมีอะไรก็กินไปเด้อ นะคะ นั่งรถโอ้กินลมชมวิว แต่เช้านะคะ เอฟ ซี นี่ดูการถ่ายคลิปของเขา ไม่ธรรมดานะคะ เอฟ ซี ไปแล้วไปครัวกลางแล้ว
ขี่ไปเรื่อยอะ
ขี่ไปเรื่อยแต่เราเนาะ รถก็เล็กๆนะคะนะ ไปถึงครัวกลางแล้ว
โอ้ โอ้ทรงส้ม
โอ้ไม่ธรรมดานะคะแอนแอน
แสดงว่าใบสีแน่เลยใช่ไหม
ใช่ มันจิ้มหนังด้วยไม้
เออนี่นะคะ
มันจิ้มหนัง
เอฟ ซี ร่วมด้วยช่วยกันทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ดูอ่ะ นี่ ดู ดูมันแนบมา โอ้
นะคะ บ้านของสุเทพก็อยู่ไกลๆโน่น มองไปก็เห็นนะคะแต่ก็มา
เอาหนุนหน้าทำไมไม่มาให้พี่
แต่ก็มาแต่เช้า
จะไปบ้านม่วงก่อน ไปธุระ ไปจ่ายค่าเน็ต
นะคะ บ้านสองสามหลังตรงโน้นนะคะสุเทพก็จะ ขับรถนะคะมอไซค์ รถไฟฟ้าเล็กๆเนาะ ก็มาถึง แล้วก็มาพูดคุยทักทายกับแม่ครัว
เขาเปิดแล้วเหรอสองโมงไปก็สองโมงพอดี
ทุกวันนะคะสุเทพก็มากินข้าวที่ครัวกลางนะคะบางทีแต่ตอนนะคะ
เขาเปิดสองโมงเนี่ยเหรอ
ไปเซเว่น
ตอนตอนเย็นนะคะสุเทพไม่ค่อยกินข้าวเพราะว่าบอก เขาบอกว่า
ลดความอ้วน
ลด ตอนตอนเย็นไม่กินนะคะกินผลไม้แล้วก็ พอได้เนาะ ตอนนี้สุเทพเข้าไปอยู่ที่ครัวกลางแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ นี่ สุเทพเข้าไปอยู่ในครัวกลางแล้ว ตอนนี้ยังเช้าอยู่เนาะยังเช้าอยู่แต่สุเทพก็มา พูดคุยทักทายกับแม่ครัวทุกวันทุกวันนะคะบางทีก็กินข้าวบางทีก็ บอกว่าลดความอ้วน ไปพูดคุยทักทาย เรื่อยๆนะคะ สุเทพ เป็นคนอัธยาศัยดี มาพูดคุยทักทายกับ เอฟ ซี แล้วก็ไปแล้วนี่ เข้าไปในครัวกลางเรียบร้อยแล้วสุเทพ
กินข้าวยังไม่เดินไปถ่ายดูนะ
ยัง
ไม่ใช่เดินไปมันขี่รถหนีอีกมันชอบเลยนะ
ใช่ เข้าไปแค่แป๊บเดียว เขากินข้าวบางทีก็สองสามคำก็ไปแล้ว เราก็เลยไม่อยากจะไป ไปดูมะเขือใหญ่นะคะ แอนก็ไปแล้ว
ทิ้ง
มีใครอยู่ มีแอดแอน มีแม่พี ย่าชิ
ขึ้นรถแล้วเนี่ยกลับแล้วเนี่ย
นั่นแหละ เข้ามาได้แค่แป๊บเดียวนะคะ เอฟ ซี บางทีก็กินข้าวก็ กินสองสามคำ ไปแล้วไปเลาะเลาะทุ่งนา พูนแวบไปแวบมา แล้วก็ขี่รถอ้อมๆไปตรงนู้นนะคะ เอฟ ซี ไปทักทาย เอฟ ซี นี่นะคะ ไปสวัสดีนะคะทุกคน นี่นะคะ สุเทพเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี อ่า ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะขี่รถอ้อมไปตรงนู้นแล้วก็ไปถึงบ้านเขา สองสามหลังตรงนู้นนะคะ เราก็ดูแลกัน มากินข้าวก็มีอะไรก็กินไป เขาก็เป็นคนง่ายๆเนาะ คนง่ายๆ แต่ตอนนี้ก็ดีเนาะ มี ร้านค้า มีร้านค้าเยอะแล้ว แล้วเขาก็จะขี่รถอ้อมๆไปตรงโน้น
อยู่
กลับวันไหนป้าไทยบ้าน
บัตรนู่น
พลาดอีกแล้ว
อืมบัตรมันได้วันนั้น
ไม่ใช่แล้วกลับก่อนเจ้าอีกแล้ว
ตั๋วมันได้วันนี้นั้น
นี่นะคะเอฟ
อ่ะ
ซี
ค่อยค่อยจะกลับก่อนเจ้าอีกแล้ว
กลับวันนี้เหรองั้นอ่ะ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ว่าก็เอาว่าค่อยกลับก่อน พรุ่งนี้กลับมาพรุ่งนี้เย็น
พรุ่งนี้เย็น พรุ่งนี้เย็น
อืม
ก็เหมือนเหมือนกัน
โอ้ แต่มาตั้งตรงนี้คือใคร
ไข่ ใคร
ใคร
ไม่รู้ว่าใคร
ต่อป่ะ
ก็เหมือนเนาะ
เหมือน
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เอฟ ซี
จะไม่ไปใส่รองเท้า
โอ้ ไม่ใส่รองเท้าแล้ว อีกไม่กี่วันก็ ใคร ๆ ก็จะกลับไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ยายหนิงก็ว่าจะกลับบ้าน
ไปถึง
อืม แล้วก็
คลิปเมื่อคืนเนี่ย
พาเอฟ
นี่
ซี มาดู
คุณบน
อืม พา เอฟ ซี มาดูลุงพล ป้าแตน หน้าตาสดใสทุกวันทุกวัน นี่นะคะ ป้าไทยบ้านก็เอาข้าวต้มมัดไปส่งแล้วก็กลับแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ เอฟ ซี แล้วก็คิดถึงป้าไทยบ้านเนาะ แต่ป้าไทยบ้านก็คงจะไปไม่นานนะคะ ไปไม่นานโน่นนะคะ บ้านของน้องเมย์นะคะ ให้ป้าไทยบ้านไปอยู่ที่โน่นเนาะ แล้วก็มีแม่ดาป้าไทยบ้านนะคะ ไปอยู่ตรงโน้นกัน แม่เจ้ยก็อยู่ในครัวกลางเหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมผลิตภัณฑ์ดีๆ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะ ผ่านช่อง เจ้ยจำปาดงด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ